เอา เอา โอ้สิฮุลาฮุบบ่
ขาเลย
เสร็จ
ขาเลย
เอาสิศูนย์เด้อศูนย์เด้อบัดนี้ นั่น
ไอ้
นั่น นั่น
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เออ เออ เอาแล้ว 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 ค่ะ ตามมิ่ง ไปเลยค่ะ มิ่งอยู่ไส มิ่งอยู่ไส สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ โอ้ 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 ได้ของเล่น ของโปรด เพื่อนคู่ใจ เพื่อนรัก
ขาก่อนขาฮึบฮึบฮึบขาก่อนขาขา
เออ
ขา ขาขาขายก ขา
เออ
ขาเฮ้ยเฮ้ย
เอา เอา เอา
ไม่ทำอย่างนั้น
ได้อะไร
ลุกขึ้น
ได้หยังมานั่งคืออ่อนแท้เออเออ
เออเออ ขึ้นเออ
เออ อ่ะ มาเบิ่งมิ่งสิเต้นให้เบิ่งเด้อค่ะบัดทีนี้เอ้า
ขาสิยกขา
เออ
เออฮึบขาเออ
เออ
ทำ
เต้นเพลงอีหยังเพลงนี้ เอาไหม
เอาขามันขาขาขายกขึ้นยกขาขึ้น
อ่ะยกยก
ยกขายก ยก ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบเออ
เออ เออเอา
ฮึบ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 
จันแล่นจันแล่นจันแล่นจัน
นี่จะเจ๊คอยเลย
เอา เอาไหม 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 หนึ่ง สอง สาม
ฮึบฮึบ
เอายก
ฮึบกันฮึบเอื้อฮึบ
จันแล่นจันแล่นจันแล่นจัน
ฮึบเอื้อฮึบฮึบเอื้อฮึบฮึบฮึบเออ
จันแล่นจันแล่นจันแล่นจัน โอ้ เก่งเก่งเก่ง ให้รางวัลผมด้วยครับ เอาหนึ่ง สอง
ก่อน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 ้
โอ ยหนอ
มืดมืดมืดตอนมืดขาดตอนขาดตอน
ขาดตอน เอ้า จกออกมาหลายๆเป็นหยัง ขอบคุณนมแพะจากคุณแม่หนึ่งสุดาพรนะครับ นี่แหละ
ตาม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 
<laughs>
ฮึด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 เอา
เดาว่านี่มิ่ง
ยกฮึดฮึด ยกขาก่อนฮึดฮึดฮึด ฮึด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 
เออ เออ เอาเออ
เอื้อเอื้อเอื้อ
งงงง
เร็ว ฮึด ไปไหน ฮึดเอื้อเอื้อฮึด ยกขาก่อนยกขาก่อน ยกขายก ไม่เอาใช่ไหมไม่กินใช่ไหมไม่กินก็ไม่กินอ่ะ มาเร็ว เอา
มาก่อน มาก่อนเร็ว
เดี๋ยวผมให้ดังผิวแดนปวดมันมา
บ่ สิได้ไปเต้นน้ำเพิ่นตัวเนาะ
ไม่เอาไม่ไม่ไม่ ไม่เอา ขาก่อนขาฮึบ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 เออ ฮึบเตะกันฮึบฮึบ
<laughs> เอามือละนิดมือละหน่อยว่ากันไป
วันนี้ไม่ต้องไปเร็วไม่ต้องไปเร็วมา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  ไปอ่ะ เร็ว มานี่มาลงมา ฮะ
Nope.
โอ้ไป
อย่าไปเด้อสร้างเพิ่นตกมันเด้อนั่งบน
ไป
<laughs> ถอยลูกถอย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 
ครับผมฮึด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 ฮะ
โอ้ฝุ่นแม่น้อยแนมหาแล้ว
ฮึดฮึดฮึดหากันหา หาฮึด ฮึด หากันหา ผมพอใจเลย ไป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 บ้านไป
ศูนย์ติ
ไปไป
มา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 
เร็ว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  มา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  มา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  มาเร็วมามามา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มาเร็วเร็ว มามามา
ไปหาแม่ไปลูกไป
มามามา
เออ
มามา
หลายแถนอของเหรียญมิ่ง
มามามาเร็ว
ขอบคุณมิเกนะครับ แม่เพิ่นได้ยันยางรถมาฝากลูกไส้ ไว้ให้ลูกไส้เล่น
เอา
เอาเอาโอ้สิฮุลาฮุบบ่
หาเลย
เสร็จ
หาเลย
เอาสิศูนย์เด้อบัดศูนย์เด้อบัดนี้โอ้โห
ป่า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 ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปลูกไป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 เข้าบ้านไป ไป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 
ไปเลยค่ะตามมิ่งไปเลยค่ะ ตามมิ่งไปเลย ไปแวะใส่อีกเอ้า
เอาอีกแล้วไป
แต่ไปเล่นตาน้ำในดอกอยู่หันล่ะมันบ่มีน้ำดอกลูกมามามา
มา ไป มามา ไปอ่ะ เร็ว
เฮ้อ
มาเนี่ยมา
คันบอกให้เข้าบ้านแล้วก็จะจังสี่ตลอด
มามา
เป็นจังสี่ตลอด
มา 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 มาเร็ว
บ่มีน้ำเด้ลูก
มาไม่นำ
เร็วมาเร็ว
มา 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 มาเข้าบ้านไป เร็ว มาเข้าบ้านมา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  มามามาเร็ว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  เข้าบ้านมา
สำรวจก่อนไปทางใดเบิดน้ำนี่มิ่งว่า
เอาเก็บมามา มา เก็บมาเก็บมา เก็บมา ฮะฮะ จำ เก็บมา มา มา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 ฮึบ
<laughs>
เก่ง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  พูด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 เก็บมาเร็วเก็บมาเก็บมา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  เก็บมาเก็บมาก่อน
แนมบ่เห็นแล้วโยนหยังมามิ่งว่าแนมบ่เห็นครับ
เก็บมา เก็บมาก่อนเก็บมา พูดหลังเจ้า ลุกขึ้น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 มา นี่นี่
ลุกได้บ่น้อ
เร็ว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 
โอ
มามามา
้ย ตาเอ๋ โอ้ย คือมาปีนโตยากแท้มิ่งว่า โอ้
นี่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  เก็บมานี่เก็บมาเก็บมา เก็บมา เก็บมา
เออ
ไปเร็วลงมาลงมา ลงมา มามามา
เอิ้นเอาเอิ้นเอา
เร็ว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  มาลงมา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  มาเร็วเร็ว มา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 
ไปเข้าหาแม่ได้แล้วลูกไป
เร็ว เข้ามาเร็ว มามามา อ่ะครับ เก็บมาก่อนเก็บมาก่อนเก็บมาพุ่น กำลังเก็บมาพุ่น มาเร็ว มาเข้ามามา มา มา มาเร็ว
<laughs> เอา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 
มา
เอา
มาเข้าบ้านนี่ก่อน
เออเข้าบ้านหำเข้าบ้าน โอ
เร็ว้
ยหูแท้เด้นั่น
เครียดเครียดเครียด มา
นั่น นั่น
เข้าบ้านบ่ฮะ
นั่น
ไป
นั่น
ลงมา
นั่น
เครียดเครียดเครียด
<laughs> เออเออ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว นั่น
ไปยาว ไป
เข้าบ้านเข้าบ้านป้าลูกไป
ไปเข้าบ้านก่อน
บทอ่อนก็มานะคะหลานยังบ่ท่านอยากเข้าบ้านครับพ่อครับ
มามามาเร็ว มาเร็วมามา เร็ว
ขอเวลาอีกจักนิดจักหน่อยนะครับ
มา มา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 
ไป
มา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 
อู้ ลีลา ลีลาขนาด
มาเร็วอุ้ยอุ้ยอุ้ย มาอุ้ย เร็ว เร็ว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 มามามา
มามาพานะ
ไป เครียดเครียด เครียดแล้ว เครียดเครียด
ไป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 
เห็นหรือเปล่า ถอยมา ถอย
เข้าบ้านเข้าบ้านลูกเข้าบ้านเถอะ
ถอยเข้าบ้านไป
สิมาอ่านแฝงน้ำต้นแต่บ่ได้ดอก
โอ้ยาก
เห็นคือเก่าละ
ฮะ ฮะ
บ่แม่นต้นน้อยๆเนาะสิมาแฝงสิมาบังต้นแต่จังได้เห็นคือเก่านั่นแหละ
เอา ข้าแล้ว นี่
เฮ้ยสิดีดเอาตานั่นเนาะ
ไป
มันจะดีดตา นั่นนั่นนั่น นั่นนั่น โจทย์ยากแห้งด้วยค่ะนี่
สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตปิดไลฟ์คลิปนี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม
บอกให้เข้าบ้าน ค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม1ไลค์1แชร์ให้มิ่งด้วยนะคะ
สวัสดี
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ